อย่างหนึ่งอย่างที่เกริ่นไปนะคะโรงพยาบาลสนามภารกิจหลังบ้านเป็นฟันเฟืองในการขับเคลื่อนโรงพยาบาลสนามให้ทำงานได้ค่ะทั้งงานโภชนาการอาหารงานจัดการเสื้อผ้าจัดการขยะติดเชื้อนะคะลองดูภาพจุดหนึ่งที่เชียงใหม่ค่ะทีมสวนดอกชาแนลจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะเล่ามาว่าทีมงานโภชนาการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ทำอาหารนี่เขาตื่นกันตั้งแต่ตีห้าของทุกวันนะคะทำให้ทันไปส่งมื้อเช้าเจ็ดโมงครึ่งกลับมาทำต่อค่ะปรุงอาหารกันต่อในมื้อเที่ยงเพื่อส่งให้ทัน สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วก็กลับมาทำกันต่อเพื่อส่งให้ทันในรอบเย็นบ่ายสามโมงครึ่งนะคะลองไปดูกันค่ะว่าภารกิจนี้ต้องทำงานแข่งกับเวลาแล้วบอกเลยว่าเป็นภารกิจที่ต้องอาศัยความประณีตความละเอียดอ่อนด้วยนะคะติดตามจากรายงานของทีมสวนดอกชาแนลค่ะ
สำหรับเมนูอาหารนะครับที่เราผลิตและบริการให้กับโรงพยาบาลภาคสนามนะครับ เราจะอิงกับเมนูอาหารผู้ป่วยพิเศษของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเราจะมีการวางแผนเมนูนะครับ เป็นต้มผัดแกงทอดนะครับ โดยจะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปทุกๆ เจ็ด วันนะครับ ซึ่งหลักในการกำหนดอาหารนะครับ เราจะกำหนดอาหารโดยใช้หลักของ Low Bacterial Diet นะครับ ซึ่งนั่นก็คือจะต้องงดผักสดและก็ผลไม้สดนะครับ รวมไปถึงจะต้องใช้หลักของ High Protein Diet นะครับ เราจะต้องคำนึงถึงความสะอาดปลอดภัยนะครับ โดยใช้หลักมาตรฐานอาหารปลอดภัย Clean Food Good Taste นะครับ รวมไปถึงอยู่ภายใต้นโยบายกรอบความคิดของการผลิตอาหาร จี เอ็ม พี นะครับ มาตรฐานอาหารสากลครับ
นอกจากงานโภชนาการที่ทีมสวนดอกชาแนลคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่พาไปดูแล้วลองไปดูอีกหนึ่งงานนะคะจัดการขยะแล้วก็บริการซักผ้าเนี่ยแหละค่ะสำคัญมากค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นกลุ่มงานที่ต้องดูแลกันอย่างเข้มงวดเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่เชื้อเพิ่มนะคะสำหรับการเก็บขยะในโรงพยาบาลสนามของจังหวัดเชียงใหม่เขาจะเก็บกันสองรอบรอบแรกตอนเช้าเนี่ยเก็บกันตีห้าถึงหกโมงเช้าส่วนถ้าเป็นรอบบ่ายก็เก็บตั้งแต่บ่ายโมงตรงไปจนถึงบ่ายสองครึ่งค่ะส่วนเสื้อผ้าต่างๆที่ใช้สำหรับผู้ป่วยในโรงพยาบาลสนามก็จะมีการจัดเก็บแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ
เราให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้ที่ไปปฏิบัติการในการเก็บขยะ และก็เก็บเสื้อผ้าผู้ป่วยครับ จุดจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ให้ทั้งแพทย์พยาบาล แล้วก็พนักงานทำความสะอาดนะครับ ได้มีการเปลี่ยนเครื่องแต่งกายนะครับ เพื่อป้องกันตัวเองนะครับ ผมซึ่งมีความปลอดภัยอย่างสูงสุดในการปฏิบัติงานครับครับ หลังจากที่เรามีการเปลี่ยนชุดแต่งกายนะครับ ให้พร้อมในการปฏิบัติงานนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะส่งพนักงานเข้าไปเก็บขยะแล้วก็แล้วก็เก็บเสื้อผ้าที่ผู้ป่วยได้ใช้แล้วนะครับผม
หน่วยบริการผ้า รับผ้าเปื้อนโควิด สิบเก้า มาจากจังหวัดเชียงใหม่ทั้งหมดนะคะ ในส่วนของผ้าเปื้อนก็จะถูกบรรจุมาในถุงข้าวโพดทั้งหมดนะคะ พนักงานจะไม่มีโอกาสสัมผัสกับผ้าเปื้อนเลยนะคะ ก็หยิบถุงข้าวโพดใส่ในเครื่องเลยนะคะ โดยเรามีกระบวนการซักที่ทันสมัยนะคะ เรามีเครื่อง หกร้อยห้าสิบ ปอนด์เป็นระบบ automatic ทั้งหมด ซึ่งในส่วนผสมของน้ำยาซักผ้าเราก็มี ไฮโปคลอไรต์มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราซักด้วยความร้อนมากกว่า เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะคะทำให้ผ้าที่ซักเนี่ยสะอาดและก็ปลอดภัยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ภารกิจส่วนหนึ่งของงานหลังบ้านในโรงพยาบาลสนามที่เชียงใหม่นะคะเชื่อว่าหลายแห่งภารกิจก็คงเป็นงานที่หนักหน่วงแบบนี้ไม่ต่างกัน เจ้าหน้าที่ทุกคนก็ทำงานกันอย่างเต็มที่เพื่อให้ผู้ป่วยทุกคนที่เข้าไปรักษานั้นหายป่วย แล้วก็เพื่อให้เรานั้นผ่านสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะคะ ดังนั้นเช้านี้ชวนคุณผู้ชมทางบ้านผ่านทาง Facebook Live ของไทย พี บี เอส ส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ทำงานกันอย่างหนักทีมข่าวพลเมืองซีไซต์ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งกำลังใจให้กับพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยนะคะ